สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้มาพบกับช่องหงส์แดงฟิชชิ่งอีกแล้วนะครับผม ช่วงนี้หน้าหนาวครับปลากินเหยื่อยากนะครับ ก็เลยเอาสูตร ช่วงหน้าหนาวสำหรับปลาที่กินเหยื่อเคี้ยวๆกินเหยื่อยากๆนะครับ มาฝากนานานักตกปลามือใหม่นะครับผม ที่เห็นก้อนดำๆอยู่นี่นะครับ นี่คือก้อน หัวมะขวิดนะครับผม มะขวิดหมักนะครับ สูตรหงส์แดงฟิชชิ่งนะครับ หอมหวนยวนใจมากๆเลยครับผม ตกปลาหน้าหนาวนะครับ จะต้องเน้นกลิ่นพอสมควรนะครับผมเพราะว่าหน้าหนาวปลาจะไม่ค่อย เคลื่อนตัวมากเท่าไหร่นะครับผมปลาจะไม่ค่อยเคลื่อนตัวมากเท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องอาศัยเหยื่อที่ กลิ่นหอมๆหน่อยนะครับผมเน้นๆกลิ่นนิดนึงนะครับผม ก็นะครับสูตรนี้ตกได้ทั้งปลานิลปลายี่สกปลาตะเพียนนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ไอ้เขียวๆนี่คืออะไรนะครับผมนี่ครับนะครับมาดูครับ เขียวๆนี่ก็เป็นสูตร ปลารวมนะครับผมของโปรวันนะครับผม นี่นะครับโปรวันปลารวมนะครับผม1ถุงนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับไผ่เขียวกะทินะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ขนมปัง กะทิสดนะครับผม แล้วก็มีลำ2กิโลนะครับผม แล้วก็มีหัวมะขวิดของเรานี่ใส่1ขีดนะครับนะครับ นี่นะครับใส่1ขีดนะครับผม ถ้านานาท่านใดยัง ไม่ได้ทำหัวนะครับ หรือว่าต้องการวิธีทำนะครับ เข้าไปดูในช่อง YouTube ในคลิปก่อนๆของผมได้นะครับผม มีบอกไว้อย่างละเอียดนะครับผมมีหลายสูตรนะครับ หัวมะขวิดนะครับผม แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้เป็น ผงระเบิดนะครับผมนี่ผมตั้งชื่อให้ว่าผงระเบิดนะครับผมเดี๋ยวจะ มาบอกนาๆนะครับในคลิปหน้านะครับผมคุณสมบัติของมันก็คือนะครับ คุณสมบัติของผงระเบิดนี่ก็คือช่วยให้เหยื่อแตกตัวเร็วขึ้นนะครับผมช่วยให้เหยื่อแตกตัวได้เร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะเป็นผง ค่อนข้างละเอียดเหมือนข้าวคั่วนะครับผมแต่ไม่ใช่ข้าวคั่วนะครับผมตั้งชื่อให้ว่าผงระเบิดครับเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันครับว่ามันคือผงอะไรนะครับผม นะฮะในคลิปต่อไปนะครับผมก็ส่วนผสมมีเท่านี้นะครับนะครับ ก็มี โปรวันสูตรปลารวมนะครับผม1ถุงนะครับ แล้วก็มีไผ่เขียวกะทินะครับ1ถุงนะครับ มีกะทิสด ขนมปังกะทิสดลุ่ง1ถุงนะครับผมแล้วก็มี ลำ2กิโลนะครับผมแล้วก็ใช้หัวมะขวิดนะครับ1ขีดนะครับผม ปั่นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนะครับ เอาทุกอย่างนี่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ หมักไว้สัก2คืนนะครับผมแล้วก็เอาไปตกปลานะครับผมเวลาวันที่เราเอาไปตกก็ไปผสมน้ำที่หมายนะครับ สมควรที่จะมีลำละเอียดนะครับผมติด ลำละเอียดสดๆเปล่าๆนะครับ ติดตัวไปด้วยนะครับ ที่หมายนะครับ เอาไว้ปรับแต่งกลิ่นนะครับ ผมประมาณสัก 1-2 กิโลนะครับผม แล้วก็ กากมะพร้าวนะครับผมท่านใดจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมแต่ว่ามีผงระเบิดตัวนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องใส่กากมะพร้าวก็ได้ครับผม <laughs> เดี๋ยวนานาคอยรับชม ผลงานจากเหยื่อสูตรนี้นะครับผม นะครับ สูตรเขียวๆนี่นะครับผม โอเคครับนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับนานานักตกปลามือใหม่นะครับผมในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ ปลาค่อนข้างจะกินเหยื่อยากนะครับผม ถ้าลอยหัวก็เสร็จ sniper บนต้นไม้นะครับผม <laughs> ถ้าอยู่น้ำลึกก็เสร็จพญาพันตานะครับผมตะข่ายนะครับ พอหลบๆเข้ามาชายฝั่งหน่อยก็ เสร็จพวกเรานะครับผมยังไงก็ขอฝากสูตรนี้นะครับผมให้นานาไปทดลองใช้กันนะครับผมก็เป็นสูตรมะขวิดนะครับผม ที่แบบสำหรับตกปลาช่วงหน้าหนาวนะครับผมลมหนาวนะครับปลาก็จะค่อนข้างจะกินเหยื่อยากสักนิดนึงนะครับผมถ้ายังไงก็ตื้อๆตีย้ำๆ ที่เดิมนะครับผมถ้าอ่อยได้ก็อ่อยนะครับผมจะทำให้ปลาเข้าเหยื่อเร็วขึ้นนะครับ ก็โอเคครับผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับนานานักตกปลามือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้านานาอยากทราบ ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหยื่อว่าอะไรยังไงนะครับก็เม้นเข้ามาที่ด้านล่างคลิปไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์นะครับให้กับนานาทุกท่านนะครับผม คลิปนี้หงแดงลาไปก่อนครับ เดี๋ยวยังไงรอชมผลงานของสูตรนี้ นะครับผม เมื่อวานนี้ผมไปมาแล้วครับยี่สกกินครับประมาณสัก 5-6 โลครับตัวหนึ่งครับ เข้าแค่ขาดครับอดได้ครับนะครับ <laughs> กินขันอ่อนครับงัดไม่ออกครับผม ก็ได้ปลานวลจันทร์มาแทนนะครับผมดังในภาพนะครับผมได้ปลานวลจันทร์มาแทนนะครับ ก็ยังดีครับพอได้ลาบนะครับผมโอเคครับนะครับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ หวังว่าคุณจะเป็นประโยชน์กับนานานักตกปลามือใหม่นะครับยังไงก็เอาไปทดลองใช้กันดูนะครับผม หงแดงฟิชชิ่งวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ